ทุกขัปปัตตา จะ นิทุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวาตา จะ อัมเหหิ สัมภตัง บุญญสัมปดัง สาเพเดวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ดานังดาดันตุสัทธายา สีรังรักขันตุสัพพดา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเดวตาคตา สาเพพุทธาปรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพะรัง อาราหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส